ซัดรัฐบาลค่ะทำคนไทยตกงานป้ายโฆษณาสมัครงานภาษาจีนโผล่กลางนิคมดังแต่ไม่รับคนไทยค่ะ จากที่ในโลกออนไลน์นะได้มีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความลงในกลุ่มบ่อวินปลวกแดงเล่นกินเที่ยวนะซึ่งก็ระบุบอกว่าป้ายนี้อยู่ริมถนน 304 แถวนิคมโรจนะค่ะรับสมัครแรงงานต่างชาติเข้าหางานทำนี่คือเมืองไทยนะคงต้องเรียนภาษาจีนกันบ้างแล้วนะจีนกำลังแทรกตัวเข้ามาทุกจุดของเมืองไทยแล้วเขาไม่ได้มีป้ายภาษาไทยนะเอา Google มาแปลเอาอย่าได้มองข้ามจุดนี้กันเด็ดขาดค่ะเขาไม่ได้ต้องการจ้างแรงงานไทยอยู่แล้ว ซึ่งคนในพื้นที่นะได้กล่าวบอกว่ากรณีที่มีบริษัทนะคะมีป้ายประกาศรับคนงานเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาในฐานะคนไทยนะมองว่าไม่ดีเพราะจะทำให้คนไทยเนี่ยตกงานนะรับแต่คนต่างด้าวคนไทยก็แย่ขอให้รับคนไทยบ้างนะคนต่างด้าวบ้างไม่ใช่รับแต่คนต่างด้าวไม่เห็นเป็นแบบนี้แล้วนะคะคนไทยก็รู้สึกท้อนะคนไทยก็จะไม่มีอะไรกินนะก็ต้องดิ้นรนไปทำงานที่ต่างประเทศถ้าบ้านเราไม่มีงานทำเนี่ยถ้ามีงานบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนไปต่างประเทศค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ค่ะมีรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะแล้วก็ในโซเชียลเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพนะแล้วก็ข้อความค่ะลงในกลุ่มบ่อวินปลวกแดงเล่นกินเที่ยวค่ะระบุบอกว่าป้ายนี้อยู่ริมถนน 304 แถวนิคมโรจนะค่ะรับสมัครแรงงานต่างชาติเข้าหางานทำนะนี่คือเมืองไทยนะคงต้องเรียนภาษาจีนกันบ้างแล้วนะจีนกำลังแทรกตัวเข้ามาทุกจุดของเมืองไทยแล้วนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีป้ายภาษาไทยด้วยนะเอา Google มาแปลเอาเขาบอกว่าอย่าได้มองข้ามจุดนี้กันเด็ดขาดนะเขาไม่ได้ต้องการจ้างแรงงานไทยอยู่แล้วเราคนไทยต้องตื่นตัวในเรื่องนี้กันให้มากนะก่อนที่แรงงานไทยจะตกงานกันหมดค่ะโดยป้ายดังกล่าวค่ะเขียนเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะซึ่งผู้โพสต์เนี่ยก็ได้มีการใช้ Google Translate นะคะแปลข้อความบนป้ายก็ได้ความนะบอกว่าการแนะนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยกลุ่มทรัพยากรบุคคลอันดับหนึ่งของประเทศไทยแนะนำแรงงานต่างชาติจาก 4 ประเทศได้แก่เมียนมากัมพูชาลาวและเวียดนามสะดวกสบายเร็วถูกต้องตามกฎหมายผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดการคุณภาพ ISO 9001 14001 27001 นะคะมีประสบการณ์การทำงานมากกว่า 18 ปีนะคะต่อมาค่ะทางด้านของนายพัฒทองกิติวัฒน์ค่ะอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้พูดถึงเรื่องของป้ายดังกล่าวค่ะที่มีการติดตั้งก่อนถึงนิคมโรจนะตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะซึ่งก็เป็นทางอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ได้แจ้งนะบอกว่าได้ประสานไปยังผู้บริหารโรงงานแจ้งว่าป้ายนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับทางนิคมโรจนะแต่อย่างใดค่ะและยังติดป้ายอยู่ข้างถนนสาย 304 ด้วยนะคะซึ่งจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบของสำนักข่าวไทยรัฐที่เราได้นำมาอ้างอิงเนี่ยนะคะเขาบอกว่า ถนนสาย 304 เนี่ยจากพื้นสนามชัยเขตนะมุ่งหน้าพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์เพราะว่ามีป้ายดังกล่าวค่ะติดอยู่จริงๆนะคะติดตั้งก่อนถึงนิคมโรจนะประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นค่ะและเลยเขตอุตสาหกรรมไปประมาณ1กิโลเมตรก็มีอีก2ป้ายนะทางเจ้าหน้าที่แขวงการทางค่ะก็ได้ขับรถมาทำการรื้อป้ายออกไปแล้วนะแล้วก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่แขวงการทางเนี่ยก็ทราบมาว่ามีผู้โทรศัพท์ไปร้องเรียนที่กรมทางหลวงค่ะทางผู้บังคับการจึงได้มีการสั่งให้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะแล้วก็ทำการรื้อถอนทิ้งทั้งหมดมีทั้งหมดจำนวน3ป้ายด้วยกันนะก็เป็นลักษณะขนาดเดียวกันด้วยนะคะ ทางด้านของนายนฤทธิ์ค่ะซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็กล่าวว่าถนนสาย 304 เนี่ยมีป้ายแบบนี้เยอะนะเขียนเป็นภาษาจีนค่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะชักชวนคนไทยไปทำงานหรือก่อตั้งอะไรสักอย่างนะเห็นมานานแล้วมีเยอะเลยเป็นภาษาจีนแล้วก็มีเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นป้ายอะไรจะมีการติดตามริมถนนเป็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ ทางด้านของนายจรูญปานีชนค่ะซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะก็กล่าวว่ากรณีบริษัทเนี่ยมีป้ายโฆษณานะรับคนงานเป็นคนต่างชาตินะผมเนี่ยในฐานะคนไทยนะที่เขาบอกเนี่ยเขาคิดว่าไม่ดีเพราะจะทำให้คนไทยเนี่ยตกงานนะเพราะรับแต่ต่างด้าวนะคนไทยก็แย่นะก็เลยขอว่าให้รับคนไทยบ้างคนต่างด้าวบ้างนะไม่ใช่รับแต่คนต่างด้าวนะซึ่งคนไทยเนี่ยก็รู้สึกท้อนะคนไทยก็จะไม่มีอะไรจะกินนะก็ต้องดิ้นรนไปทำงานที่ต่างประเทศอีกนะถ้าบ้านเราไม่มีงานทำนะถ้ามีงานบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนไปทำงานถึงต่างประเทศนั่นเองค่ะขณะที่นายสถาพรปราบพรานนะคะได้กล่าวบอกว่าตามถนนสาย 304 เนี่ยก็มีป้ายรับคนงานพม่าลาวเขมรตามความคิดของเขาเนี่ยคิดว่าคนไทยก็จะตกงานนะทุกวันนี้เนี่ยเจ้าของห้องเช่าเนี่ยก็จะให้แต่คนเขมรพม่าเนี่ยมาเช่านะถ้าติดป้ายรับคนงานต่างด้าวแบบนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่ารับคนไทยบ้างนะก็พิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะโรงงานก็เป็นคนไทยอยู่นะในหมู่บ้านเขาเนี่ยนะจะให้เขาคิดอย่างไรมีแต่คนอื่นมาทำแล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะทำอะไรกันนะคะอันนี้ก็เป็นเสียงเรียกร้องนะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่แบบว่า นะต้องมีการเข้ามาจัดการแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวคนไทยเนี่ยจะตกงานกันอีกมากเลยนะแล้วก็ตอนนี้โรงงานปิดไปเยอะเลยทีเดียวนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ